ริชชี่ทำเพื่อก็อตช่วยกันทำงานวางแผนเพื่ออนาคต สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับน้องริชชี่อรเนตรซึ่งน้องคุยถึงน้องก็อตว่ายังไงเรามาติดตามชมกันในคลิปค่ะ
เรื่องบ้านใช่ไหมคะก็มันเป็นความฝันของก็อตใช่ไหมคะอะไรที่เป็นความฝันของเขาไม่ว่าแบบเรื่องรถหรือเรื่องบ้านหรืออะไรก็ช่างเราก็ อยากให้เขา มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ เหมือนตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะเราอยากได้อะไรสักอย่าง เหมือนถ้าเราเป็นเหมือนเขาเรียกว่าถ้าเราเป็นพ่อแม่อะไรใช่ไหมคะเรารักลูกอะเราก็จะแบบ อยากให้ลูกแบบได้ในสิ่งที่อยากได้หนูก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราก็เหมือนเห็นเขาเป็นลูกคนนึง <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคนเราเล่นค่ะก็ประมาณนั้นแหละนะคะก็คือ อะไรที่ support ได้ช่วยเหลือได้หรือว่าแบบ มันก็อยากให้เขาแบบ มีความสุขอะนะคะ <laughs> หรือทำอะไรเพื่อคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะต้องทำงานแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรคะแบบ เผื่อสำหรับอะไรที่ไม่ใช่แค่ตัวเองอะค่ะ ก็เลยยังต้องทำงานต่อไปแล้วก็ สร้างต่อไปอะไรเงี้ยค่ะเผื่อ ค่ะเผื่อคนอื่นด้วยเผื่ออนาคตด้วยเผื่อคนที่เรารักอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะฟีลอะไรประมาณนั้นค่ะทุกคนเผื่อถ้ามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครมาแบบต้องมาดูแลเราหรือต้องมาแบบ support เราเราคิดว่าถ้าเราอยากจะมี ด้วยตัวเราเองเราก็ควรสร้างด้วยตัวเองด้วย เหมือนถ้าสมมุติเฉยๆนะคะแบบถ้าวันนึงมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็คิดว่าหนู ก็จะต้องเป็นคนที่ มีทุกอย่าง เผื่อแล้วก็พร้อมสำหรับลูก ได้ไปจน โตจนเรียนจบจนเขาดูแลตัวเองได้และหนูก็จะดูแลตัวเองได้ด้วยที่แบบไม่ได้ต้องการให้ลูกมาดูแลหนูเหมือนถ้าเราอยากให้ชีวิตเขาเราก็คงแค่ อยากดูแลส่งเสริมให้เขาแบบใช้ชีวิต ของด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย ทำงานต่อไปเผื่อจุดนั้นแต่ถ้าไม่ต้องทำเผื่อจุด